สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ผม Mickmax007 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครอะไร หรือว่ามารีวิว skin ตัวอะไรนะครับ ก็สามารถมารับชมในคลิปผมได้เลยนะครับ แต่ก่อนไปรับชมในคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนในคลิปนะครับ มาครับ ไปรับชมคลิปผมกันเลยละกันครับ มาครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Zuka นะฮะ หรือว่าแพนด้านะฮะที่เขาเรียกกัน นิยมนะฮะ <laughs> วันนี้ผมจะมาเล่นตำแหน่งออฟเลนนะฮะเดินกันเดินยังผิดเลย เจอแพนด้าเหรอ ได้ดิ เฮ้ยแพนด้าเองตีเพื่อนค่ะ นี่แน่ตีมั่ง นี่วิปโอ้โห เจอวิปด้วย แผ่นนี้วิปเขามาต้องยอมมอนิเตอร์ รอจบจวบเงินงัดจับจับ โอ้ยจะตาย เบ๊สวยจัด เวทเลยดีกว่ามั้งเนี่ยเวทบูเลยว่า เอ้ยเวทเลส พูดไม่ถูกสักที ดาวเลเวล1อยู่ แม่งแบบเฮ้ย ใครเข้าไปข้างในวะ เกือบด้องแล้วไหมล่ะ มันจะโม้ มันเคลียร์เสร็จแล้วไอ้ด้า โจะ อันนี้ โอ้โห ไม่ได้เลยนะ ห่วงจริงๆนะ เฮ้ยแม่งเวลเยอะว่ะ เราจะโดนนะเนี่ย โอ้โห ดีนะไม่บวกต่อ ไม่ ลงไปคุยกับรากมะม่วง อย่าให้มันต่อฟรีอย่าเพิ่ง เล่นใต้ป้อมมาก่อนละ ตีไปเลยมังกรเล็กเอาไม่ห่วง เอ้ย เดี๋ยว จริงๆป่ามันต้องคิว carry ดีวะ <laughs> ทำไม carry คิวป่างง <laughs> ต้นเกมผิดพลาดกันนิดนึง แต่ถ้าซิปเกิดนี่ก็ บันเทิงเลยอะ ต่อเปล่า มันเอาฟิกเกอร์มาโอเค เรารู้แล้ว ตายไหมน่ะโอ้โห ตายอยู่ เออ <laughs> แลกกันไป carry มันเกิดก็ไม่เฟี้ยวนะ ถ้า carry มันเกิดอะ <laughs> ยับ ยกไปที โดนไหมโดนไม่โดน ไอ้ด้าไปไหนวะ อาเรนดอร์อยู่นี่ โอเค ไอ้ด้าโผล่ ผมโผล่อย่างนั้นมันก็เห็นดีนะคอส เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวไปสู้ต่อไหมอะหมด skill ก็ถอยดิ บอกเลยทำขนาดนี้ รอปั๊บ ขอผลักออกมา รอเลยเนี่ย โอ้โหขอโทษทีว่าแรด โอ้โหแม่ง กดซีไวมากอย่าไปเอากลางอ่ะ สี่ โทษทีว่าแรด กี้แม่ง เราทำยกท่าสองไม่ได้ไหมเราขัด skill หนึ่งแล้วยามแรดไม่ตายด้วย โหแล้วจ่ายหมดแล้วด้วย ปึ๊บปึ๊บ จ่ายทั้ง execute ทั้งอติแม่ง กดแข็งเสียงสวย จะทำได้ไหมจะทำได้ ได้ดิโอ้โห โหนี่มันเล่นทีเพื่อ <laughs> ได้แม่งสกายฟอร์ฟิกหนึ่ง เดี๋ยวก็รู้ใครเจ็บกว่ากัน แฮเรนดอร์มันรอซื้อป่าวะ เรนดอร์หายนะจ๊ะ เอาคืนหน่อยละกันไอด้า เอ้ยมันกดยอมแพ้ทำไมอ่ะ โอ้กำลังมันเลย แดงด้วย แดงไม่เกิด รู้ไอเรนดอร์มารู้น่ะทันปะวะทันดิ มาแน่ฟิกแล้วนะฟิกแล้วนะจ๊ะ หลบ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  <laughs> ศึกระหว่างแพนด้าแพนด้าวะ ชิงไหวชิงพริบจ้าเอาวิบเอาวิบเอาวิบ หลบแล้วจ้า ได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วจ้า โอ้แม่งมาแม่งมาแม่งมาเยอะแม่งมาเยอะ แม่งมาเยอะโอ้โหไม่รอดว่ะ โอ้โหสักหมัดดีแล้วไม่งั้นมึงแตกนะ ไม่ให้วูบวับวูบวับหรอก ตีหมดแล้วเนี่ย ลาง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 เฮ้ยแต่เรนดอร์กดเกิดนะ คอร์สมึงเข้าไม่ได้ดูเลย 4-1จะไหวเหรอ แยกได้แล้ว แพนด้าอยู่ไหนนะ วิบวิบวิบ วิบวิบวิบ เพลงผมวิบวิบ ยังไงเอ่ยวิบวิบ เฮ้ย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  เกือบประมาทแล้ว กลางด้วยไอ้ ลิเตอร์มึงไม่ได้กันกลางเลยดิมันกันไม่ทันเลยบนหน้า แม่งก็ต้องมาเลยดิเตอร์ แต่จะไม่ใช้อะไร ตีธรรมดาก็แตกแม่งเผือกไม่แตก ดูได้อย่างวะ ทางดูได้ใหญ่กำลังมา8,000มัน9,000เรียบร้อย เอ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียวไอ้วิฟมึงแม่งดูดเลือดใหญ่มาพอดี ตีมังกรไปเนี่ย ป่า ไม่ต้องฟาแล้วมึงแจกเยอะเกิน ใช้เดินเกาะตูดวิบเลยนะ ไปไหนไปไหน บอกเลยได้วิบก็สบาย กี่คองเลยเนี่ย ต้องคองสถานเดียว เพื่อ แล้วพอมึงแพ้อย่างนี้กูใจแทบเสีย อ้าว โดนใครฆ่าวะ ลิกเตอร์เหรอ โอ้โห เจ็บนะเนี่ย เฮ้ยได้ไปไหนวะ เสียวแล้วเนี่ย มันอยู่ไหนวะ ได้ไม่โผล่จริงนะเนี่ย อ๋อได้อยู่นู่น โอเค โอ้ จบแล้ว แห้งตายหมด ตายเพราะป้อมยิงนี่เนี่ย เพลงผมวิบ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  <laughs> เพลงผมฮิปฮิปฮิป โอเคครับ ก็จบกันไปกับคลิป Zuka นะครับ ตำแหน่งออฟเลนนะฮะ ที่ผมเล่นนะฮะ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ